มีคำถามงั้นเหรอ ถามถูกคนแล้วล่ะ ถ้ามีอะไรที่ฉันไม่รู้ ฉันก็พอที่จะช่วยเธอถามคนแถวนี้ก็ได้นะ Sethosงั้นเหรอ เขาเป็นคนที่น่าสนใจมากเลยล่ะ เหมือนกับเป็นญาติห่างๆของไซโน่ด้วย ครั้งแรกที่เจอนะ เขาก็บอกว่าใช่สวมหมวกหรือเปล่า ฮะ เวลาพูดอะไรเจ้าเด็กนี่พยักหน้าตลอด อย่างกับอย่างกับลูกหมาน้อยเลย เขาเล่นการ์ดน้อยไปหน่อยนะ ผู้อาวุโสบางคนบอกว่าฉันเป็นคนที่ควบคุมยากเหมือนกับสัตว์ป่า แต่ก่อนอื่นเลย การที่คิดควบคุมคนอื่นความคิดคนอื่นแบบนี้ มันไม่ถูกต้องหรือเปล่า เธอว่างั้นไหมล่ะ ลงมาก่อนมีโอกาสก่อน บางครั้งการพึ่งพาภูมิปัญญาโบราณมากเกินไป ก็อาจทำให้ผู้คนหลงลืมพลังของตัวเองและเพื่อนฝูงได้ ขอโทษนะเธอขวางทางนะ ระวังหลัง ไม่ต้องเกรงใจคนขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวฉันจะปกป้องเธอเอง แต่ถ้าไม่โอเคงั้นเธอปกป้องฉันก็ได้นะ